สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องสาพาเพลินอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยน้องสาก็ได้มากับพี่จินดานะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็ได้เดินทางมาที่ป่านะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาธรรมชาติสดใสมากนะพี่จินดา
วันนี้เรามาป่า
ป่าลึกเหรอ
ใช่มาป่าค่อนข้างที่จะลึกเลยนะก็อาจจะมาสำรวจเส้นน้ำแล้วก็
แล้วก็สำรวจป่านะ
ใช่มาสำรวจป่าสำรวจเส้นน้ำแล้วก็จะมาเก็บผักตามธรรมชาตินะพี่ๆแถวนี้ไม่มีพวก ผักเนี่ยเยอะแยะมากมายนะแล้วก็มาเก็บผักด้วยก็มาเดินสำรวจป่าแต่ว่าแถวนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่นะแต่เราก็ ต้องมีความระมัดระวังพอตัวเลยพี่ๆเรามาเนี่ยเราไม่ได้มามือเปล่านะแล้วก็มีของที่เรา
อยู่ในกระเป๋านะทุกคน
ใช่ที่เราต้องเตรียมพร้อมมันด้วยนะแล้วก็ป่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะแต่เราก็มีความระมัดระวังพอตัวนะครับผม
ค่ะ
น้องสาวเนี่ยน่าจะมาเป็นครั้งแรกนะป่าที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกของน้องสาเลยค่ะ พี่จินดาพามาค่ะ
ก็อยากพาพี่ๆมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่นะเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับผม
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับเดี๋ยวไปรับชมธรรมชาติพร้อมกันเลยนะครับผม
เดี๋ยวเราเนี่ยกำลังจะเดินทางไปนะทุกคน วันนี้เนี่ยก็มีมือกล้องก็เป็นพี่จินดานะ เห็นไหมน่ะ
โอ้
อ๋อ
ต้นไม้ขนาดใหญ่นะน้องสา
ใช่
สวยไหม
สวยแล้วก็ยาวดิ่งเลยนะพี่จินดา
ยาวดิ่งเลยไม่รู้สูงกี่เมตรนะสูงกว่าต้นเสาสองต้นเลยมั้งเสาไฟฟ้าน้องสา
หรือว่าเกินนะ
น่าจะเกินอยู่นะ
น่าจะเกินหน่อยนะ เพราะว่ามันยาวมากเลยพี่จินดา
ใช่
แล้วก็เข่าจั๊วเลยนะ
มันเหมือนต้นตะแบกหรือเปล่า ใช่ป่ะ เหมือนต้นตะแบกป่าเลย
คล้ายๆนะ
พี่ว่าน่าจะใช่ต้นตะแบก
ใช่ น่าจะใช่อยู่แหละพี่จินดา
ติง ดิ่งตรงเลย
ไม่มีง่ามออกมาเนอะ
มีง่ามอยู่
จะอยู่ข้างบนนู่นแหละ
ข้างบนสุดนู่นเลย แต่ว่าบนบนน่ะไผ่เยอะนะ ไผ่นวลเยอะ
แบบนี้ใช่ไหมพี่จินดาไผ่นวล
ใช่ใช่ไผ่นวล
ไผ่นวลนี่ทำเป็นฝ้าอะไรเนี่ยโห ดีนะดีกว่าไผ่หนามนะ
ใช่แต่ไผ่หนามดีกว่าไผ่หนามจะหนากว่า
ใช่ แต่นี่มันจะบางใช่ไหม
บางแต่ก็ใช้งานได้อยู่อันนั้นที่มันเป็นเถาวัลย์เหมือนเบเกเซอร์นะภาษากะเหรี่ยงเบเกเซอร์เขาเรียกเบเกเซอร์นี่อะไรนะ ชื่อภาษาไทย
ชื่อภาษาไทยนี่น้องสาวนี่ดักเข้าไปใหญ่นะใช่เหรอต้นเบเกเซอร์เหรอต้นเบเกเซอร์ไปอย่างหนึ่งไม่ใช่เหรอพี่จินดา
เนี่ย ใช่ เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แหละเถาของเบเกเซอร์
อ๋อ
ที่เขาเราชอบเล่นตอกขากันอะที่มันจะดำดำวงรีวงรีสีน้ำตาลสีน้ำตาลอะ
อ๋อ ไอ้ต้นเข้ามาใช่ไหม
ใช่นั่นเถาของมันเลย พี่เรียกภาษา ภาษาไทยไม่ถูกอะ เดี๋ยวข้างล่างน่าจะมีลูกมันอยู่เดี๋ยวเราไปสำรวจข้างล่างกันนะโหสายน้ำเส้นนี้คือ
นี่ น้ำใสมากเลยพี่จินดา
สายขาวว่า
เรามานอนป่านี่ใช้น้ำนี่ได้นะหุงข้าว
ใช่
ตัวน้ำใสสะอาดกว่าแถวบ้านเราเยอะนะ
นี่น้องสาวจะเข้ามาทางนี้
ถ้าแบบนี้
เผื่อจะเจอลูกมันนะพี่ FC จะได้เม้นบอกแล้วว่าเป็นลูกอะไรนะ
จะมีเหรอพี่จินดา
ฮะ เม้นมันไม่ตกเลย
ไม่เห็นมีเลยนะ
เนี่ยที่เป็นเถาๆพี่นี่คือต้นของมันนะ
แต่ไม่เป็นลูกมันจะแค่นี้พี่จินดา
ใช่วงรีวงรีเนาะสีน้ำตาล เมื่อก่อนนะชอบเล่นกันนะตอกขากันแล้วก็โยนตั้งตั้งตั้งก็โยนนะเป็นการละเล่นการละเล่นของคนไทยเลยแหละ
ใช่ อันนี้ใช่ไหมต้นมันพี่จินดา
ใช่
น่ะเหรอ
ใช่ใช่เถาของมัน
เท้าใหญ่น่ากลัวมากเลย
นี่มีต้นนี้ด้วย
เนี่ย
อันนี้ นี่
อ๋อมะไฟป่า
สัตว์ป่ากิน
ใช่ไหม
ใช่
ใช่มะไฟป่าป่ะ
ใช่มะไฟป่านี่ สัตว์ป่ามากินด้วยสัตว์ป่าแถวนี้เยอะนะมีกี่ต้นเนี่ยมีสองต้น มีต้นนี้
ต้นนี้แล้วก็ต้นนู้นป่ะเฮ้ยต้นนู้นกำลังจะสุกเลยพี่จินดา เขียวออกเหลืองๆเหรอ
โอ้ ใช่ใช่ มะไฟป่าอร่อยนะไม่มีสารพิษเปรี้ยวไหม เป็นไง
เยี่ยมนะต้องเอาไปยำนะพี่จินดา ถ้าเกิดมันเริ่มสุกแล้วนะมันอาจจะเปรี้ยวน้อยลงนะ
อืม
เปรี้ยวน่าดูเลย
อยู่ในป่าของป่า พวกผลไม้ป่าช่วงเนี้ยขึ้นนะน้องสา ของป่าเยอะ
มาไฟช่วงนี้เป็นหน้ามะไฟใช่ไหม
ใช่น้ำมะไฟน้ำมะม่วง
อ๋อเขามันเริ่มสุกกันเรื่องๆหน่อยๆแล้ว
นี่ไง
น่าไปเก็บกินอยู่นะแต่ปีนต้นไม้ไม่เป็นนะพี่จินดา
พี่ใส่กางเกงยีนด้วยนะถ้าไม่ใส่กางเกงแบบวอร์มธรรมดาน่าจะปีนกันได้
เราน่าจะปีนได้อยู่นะ
ยำกิน อร่อยนะ
ใส่ข้าวคั่วด้วยนะแซ่บเลยพี่จินดา
โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ในไอ้พวกพริกเปิดอะไรพวกนี้มาเลยเนาะ
ใส่พริกป่น ใช่ถ้าเราเตรียมมาเนี่ยเราก็เผื่อถ้าเราเตรียมมาเนี่ยนะเราอาจจะ
ยำ
ยำกินตรงนี้เลยนะ
ทำกินตรงนี้เลยนะ
แต่เราไม่ได้เตรียมพวกเครื่องปรุงพวกอะไรมาเลยนะทุกคน วันนี้เนี่ยเราแค่มาสำรวจป่าใช่ไหมพี่จินดา
ใช่เดินป่าแล้วก็เก็บ
เราไม่คิดว่าเราจะเจอผลไม้ป่าเลยนะ
นั่นน่ะอันนี้ก็เป็นเตยป่า หนุน
อะไรนะ
เอาไว้เมื่อสมัยก่อนเขาเอาไว้
ไอ้ต้นที่มันมีแยกๆนี่ใช่ไหม
ใช่เอาไว้สานเป็นเสื่อนะเอาไว้ปูนอนกันนะแต่ว่าต้องตากแห้งก่อน แล้วก็เอาสานเป็นเสื่อที่นอนนะคนสมัยก่อนใช้กันนะเตยหนามนะ
อ๋อ อ๋อนี่เขาเรียกว่าเตยหนามใช่ไหมพี่จินดา
ใช่ใช่ใบใหญ่ต้นใหญ่มาก
โอ้ต้นใหญ่มากเลยไม่เคยเจอต้นใหญ่ขนาดนี้เลย
ใกล้จะถึงจุด
เหมือนแถวมันไม่ค่อยมีแล้วเนอะแบบนี้พี่จินดา
ใช่
แถวบ้านเราก็ไม่เจอแล้วนะ
ถ้าเป็นลำห้วยแถวบ้านเรามีน้อยละ จะไม่มีเยอะนะ
ลำห้วยบ้านเราถ้าตามจำไม่ผิดน่าจะเหลือแค่ต้นสองต้น แต่ไม่ได้ต้นใหญ่ขนาดนี้นะพี่จินดา
มีผักหนามด้วย ใกล้จะถึงจุดอันตรายแล้วต้องสาวต้องระวังตัวนะ
มีขายเยอะกว่า
ฮะ นี่ โอ้ยน้ำแห้งลงเยอะเลย
โอ้น้ำแห้งเยอะเลยพี่จินดา
โอ้ยแต่สายมากเลยนะ นู่น น้องสาวเจ้าอ่อนๆเลย
อืม
อ่ะ
อ๋อผักหนามเหรอ
เราจะไปเก็บกินเอาไว้
ทำกับข้าวได้หลายอย่างเหมือนกันนะไผ่หนามไผ่หนามเนี่ยไม่ทราบว่าคนไทยเนี่ยได้กินเหมือนเราหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ไผ่หนาม
ไม่ใช่
ต้นหนาม
ผักหนาม ผักหนามนะ
เหมือนมีคนเด็ดมาเลยนะ ทำแกงส้มก็ได้ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้
พี่จินดาอันนี้ทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะที่เขาทำกินกัน
ยำสนะ
เทโพ ทำเทโพก็อร่อย
อันนี้เทโฟอร่อยใช่ไหมแต่เทโฟพี่ไม่เคยกินเลยเคยกินใช่ไหม
ใช่ เทโพที่เป็นใช่เคยกินอยู่
อร่อยไหม
อร่อยอยู่นะพี่จินดามันเหมือนกับรากบัวเลย
เออคล้ายๆรากบัวใช่ไหม
ใช่
อืม
ทำเทโพถ้าเราไม่มีผักบุ้งนะเราใช้ ผักหนามนะทำเป็นเทโพได้
ต้องลองนะต้องลองเออแล้วก็ใบ
เพราะว่าตอนแรกน้องสารเนี่ยไม่เคยกินนะแต่น้องสารเนี่ยเคยไปกินที่บ้านพี่เบสนะ
อืม
บ้านพี่เบสนะเขาเป็นคนไทยไงเขากินทำกินยังไงเราไม่รู้นะแต่เราก็กินแบบนั้นอร่อยเหมือนกันพี่จินดา
ใบนางจิตเยอะมากเลย เก็บไว้ดีกว่าเผื่อคนเดินป่าอะไรเงี้ย แบบไข้ขึ้นอะไรเงี้ยช่วยล้างสารพิษได้
ใช่
ล้างสารพิษในร่างกายได้
ใบลางจืดน่ะมีแผลก็ช่วยปกแผลได้นะพี่จินดา
ยิ่งฟกช้ำอ่ะ
ยิ่งดีเลยนะโดนไฟแล้ว
ลนไฟนะ ลนไฟแล้วก็แปะแผล
ดีเลยนะ
นี่นู่นใบลางจืดบางคนอาจจะยังไม่รู้นะ นี่ สรรพคุณมันเยอะนะช่วยแก้สารพิษล้างสารพิษแต่ถ้ามีแผลหรือฟกช้ำเนี่ยลนไฟได้พี่ลนไฟแล้วก็โปะบริเวณที่ช้ำนะนี่ หลังจืดนะ สรรพคุณเยอะมาก ไปตอนนี้เราถึงจุดหมายที่เรา ถึงแล้วนะ
อืม
ตรงนี้จะ
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรพี่จินดาให้มันขึ้นตามก้อนหิน
พี่ไม่ดูชื่อเลยดิ
สวยนะพี่จินดา มันเหมือนกับกระถางที่มันอยู่ในตามกระถางดอกไม้ที่เขามาปลูกกันเป็นต้นๆใหญ่ๆเคยเจอไหม
ใช่จริงเราปลูกไปไว้หน้าบ้านก็ได้นะใส่กระถาง
มันเป็นของธรรมชาติเราไม่กล้าเอานะ แต่ต้นส่วนมากไม่ค่อยเกาะมันจะส่วนมากเนี่ยมันจะเกาะพวกต้นไม้เหมือนกันนะ แต่ที่มาเจอมันเกาะก้อนหินนะ
โอ้
สวยนะทุกคนไป
แต่
ตกแต่งหน้าบ้านสวยเลย
ตรงนี้อุดมสมบูรณ์นะพี่ต้นไม้ใหญ่สลับซับซ้อนกันเยอะเลยนะแต่ว่า
เนี่ยเราไปตั้งแคมป์ตรงนี้ดีกว่า
อันตรายรอบด้านเลยนะ
เราไปนั่งกันตรงนี้ดีกว่าเนาะ มัน
มันมีจุดก่อไฟ
สาดอยู่กองไฟอยู่
ไป แต่ว่าเมื่อเดือนก่อนนู่นพี่มา พี่ เจอยายคนหนึ่งนะแต่ว่าพี่ว่าไม่น่าจะอยู่แล้วแหละ เพราะมีคนมาตั้งแคมป์หลายคนไล่แล้วไม่เจอนะ นี่
มีคนมาตั้งแคมป์เยอะใช่ไหม
ใช่ โอ้ยน้ำใสมาก
มันใส่จริงนะพี่เราพี่ เหมาะกับการตั้งแคมป์ตรงนี้เลยนะ แล้วนั่งตรงนี้แล้วน้ำอยู่ตรงนี้นะตรงนี้มันยังพอมีน้ำข้างล่างไม่ค่อยมีน้ำนะ มันจะจับอะไรไม่ค่อยได้หรอกมันแห้งเกิน
เป็นไง ชอบกันเดินป่าแบบนี้ไหม
ชอบพี่จินดาโหทุกคนน้ำเย็นเหมือนน้ำแช่เย็นเลยนะเป็นน้ำธรรมชาตินะ
ก็ สดชื่นมากอยากให้พี่ๆ FC อยากให้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะแต่ก็ต้องมีความเตรียมพร้อมนะถ้ามากันหลายๆคนยิ่งดีนะ
ใช่ มากันหลายคนนะก็จะปลอดภัยอย่างหนึ่งนะทุกคน
ใช่สิ่งอะไรเนี่ยมันไม่กล้าเข้าใกล้แล้วนะ
ใช่แต่เรามาคนเดียวหรือว่าสองคนก็อันตรายอยู่นะพี่จินดา
ใช่แล้วก็ชอบระแวงไปเองเนี่ยบางทีอ่ะ
ใช่
ยิ่งจิตไม่แข็งอ่ะเข้าป่าเนี่ย จิตระแวงมากไงพี่ๆชอบระแวงกันไปเองบางทีอ่ะ
บางทีเนี่ยคิดมากคิดไกลแล้วทุกคนคิดไปเอง
อืมแต่
แต่ไม่มีอะไรหรอกนะแต่คิดไปก่อน
ใช่แต่ถ้ามาหลายหลายครั้งน่ะรู้สึกว่าเริ่มชินกับที่นี่แล้วนะ
ใช่
เฮ้ยแต่ว่า
แต่พี่จินดานะเขาอาจจะเคยมาหลายครั้งนะน้องสาเนี่ยเพิ่งจะมาครั้งแรกเลยนะทุกคน
นี่มัน คล้ายๆต้นมะไฟก็ไม่ใช่นะ มีคนมาตั้งแคมป์หลายคนแล้วนะดูท่าทางอ่ะ
นี่เราคล้ายๆต้นอันนี้เลย เราลองดูเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่น้ำสาไม่ใช่ใบเหลียง ใบเหลียงจะเล็กกว่านี้ ไงเรานั่งพักตรงนี้ก่อนไหมเดี๋ยวค่อยเดินไปหาผักกันต่อ
เดี๋ยวนะเมื่อ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ไหน
ต้นใบเลื่อยต้นนะ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใบเหลียงใบแบบนี้น้องสา
ดูเลยกลิ่นคล้ายกันเลย แต่อ๋ออันนี้ใบมันกรอบกว่า
ไม่ใช่
เขาว่าใบเหลียงนะมันมีนะแต่มันอยู่ในป่าลึกกว่านี้พี่จินดา
ลึกกว่านี้อยู่เขตชายแดนเลยชายแดนพม่าเยอะ
เพราะว่าบางคนน่ะเห็นเขาไปเที่ยวแล้วกลับมาใช่ไหม เขาแบกกันกลับมาเป็นกระสอบเลยนะทุกคน
นี่นี่ ต้นนี้กินได้นะ
นี่คือต้น
มันจะออกเปรี้ยวๆนี่นะ
เปรี้ยวๆใส่แกงหมูใช่ไหม
ใช่
ใส่หมูแล้วก็ใส่ ขมิ้นนะทุกคน อร่อยมากน้องสานะ
พริกแกงอ่ะเราต้องตำเองนะพริกแกง
แต่พี่ใช่พี่แกงต้องตามเอง
ใส่พริกแห้งกระเทียมแล้วก็ตะไคร้กะปิ
แล้วก็หอมแดง
หอมแดงนะตำรวมกันแล้วก็
ใส่ใบมะกรูดด้วยก็ดีนะทุกคน
ใช่แล้วก็เราเอาใบนั่นแหละไปเปรี้ยวออกไปเปรี้ยวเนี่ยใส่ไปก็หมูสามชั้นเนี่ยอร่อยมากพี่พี่ลองทำกินเนื้อ
น้องสาเนี่ยก็ไม่เคยกินหรอกนะแต่พอน้องสาเนี่ยเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งมากพอน้องสาเนี่ยไปหาผักแบบนี้มาทำกินใช่ไหมแต่แรกน้องสามองแล้วไม่น่ากินนะทุกคนพอกินแล้วเบิ้ลข้าว2-3 จานเลยนะถือว่าอร่อย
ตอนนี้เรา นั่งพักกันก่อนนะเดี๋ยวเราเดินทางไปหาผักฝั่งนั้นกันอีกน้องสา
ได้พี่นะ
นั่งพักกันดีกว่า
ค่ะตอนนี้เนี่ยเราก็ได้นั่งพักกันนะคะพี่จินดาก็ได้ไปทำธุระส่วนตัวนะคะเดี๋ยวถ้าพี่จินดากลับมาเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยก็ จะเดินทางหาผักต่อเลยนะคะ ระหว่างรอพี่จินดาเนี่ยน้องสาวก็จะนั่งรอพี่จินดานะคะ บรรยากาศที่นี่เนี่ยเวลาอยู่คนเดียวเนี่ยรู้สึก วังเวงยังไงก็ไม่รู้นะทุกคน วังเวง มันเงียบนะถ้ามีเพื่อนก็จะอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้พี่จินดาก็มาทำธุระอยู่นะ ทุกคนเหมือนน้องสาได้ยินเสียงคนเดินนะไม่รู้ว่าใช่พี่จินดาหรือเปล่า มียายมาเยี่ยมนะ อ๋อข้ามดูเหรอ หนูมาเที่ยว มาเที่ยวป่ามาหาผักกับพี่สาว อ๋ออยู่เหรอ ได้ยาย ได้ ได้ค่ะ ยายนั่งตรงนี้นะ มากันสองคนค่ะ พี่ของหนูเนี่ยไปทำธุระนะ เดี๋ยวพี่หนูก็กลับมา ยายเป็นคนที่นี่เหรอ ยายอยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วยายรู้ได้ไงว่ามีคนมา เออจะที่ไหนคนที่เราได้ยายมาฝั่งนี้นะเดี๋ยวไม่ไปฝั่งนี้ยาย เดี๋ยวได้อาบ <laughs> กลิ่นสาบมากเลยนะ ยายได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่า ทำไมกลิ่นตัวยายเนี่ยเหม็นสาบจังเลยอ่ะ ทุกคนเขาบอกว่ากลิ่นสาบเนี่ย ถือว่าดีนะ ดียังไงยายงงมากเลย อ๋อเป็นคนที่ทำเพื่อนเหรอ ยายอยู่เนี่ยยายกินอะไรเป็นอาหาร ยายกินผลไม้ใช่เหรอคะ แต่ยายได้กินผลไม้กินตัวยายยังขนาดนี้เลย แล้วเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ย พี่สาวหนูเนี่ยจะมานะ แล้วพี่สาวหนูทำธุระมาแล้ว โอ้ เดี๋ยวรอยเท้าที่จะมานะ
เฮ้ย น้องสา
พี่ดา
น้องสา เสียงอะไร เสียงอะไร
พี่ดามาให้ดูก่อนไม่กล้าไปไหนแล้ว
อยู่กับอีโซน
มันหนีไปแล้ว
ใคร
ยายผมขาวพี่ดา
น้องสาอย่าไปไว้ใจมันนะ มันอยู่ไหนแล้ว
วิ่งไปทางนู้นแล้วพี่ดา
อย่าไปไว้ใจมัน ยายแก่ใช่ไหม
ใช่ผมสีขาว
ผมสีขาวเหรอ ผมสีขาวเหรอ สมิงหรือเปล่า
ไม่รู้แต่กลิ่นตัวเขาแรงมากเลยพี่ดา
เหม็นสาบใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ยายคนนั้นไม่ใช่ยายคนนั้นแต่ว่าน่าจะเป็นสมิง แล้วมันคิดทำไมอ่ะ
เขาเอากำไรที่แม่นางที่คุณมาให้น้องสาวเรา เขาเลย ดูเนื้อเขาดูตัวเขาเขาก็เลยซื้อ
เจ็บปวดเลยใช่ไหม น้องสาวระวังตัวนะ
ไฟเข้าไปตรงนี้พี่ดา และน้องสาวเสียเดี๋ยวพี่จินดากลับมา แล้วบอกเขาอยู่นะ
เขาไม่ปลอดภัยหรอก รีบอ่ะรีบอะตอนนี้รีบอ่ะ
รีบเลย
มันเป็นกองนี่นะ
มีทุกอย่าง
งั้นเรารีบเดินทางไปต่อ
ไป
มันไม่ได้แล้วเหมือนมันได้กลิ่นเราแล้วค่ะ เหมือนได้กลิ่นเราแล้ว
พอเขาเจอรอยเท้าพวกเรานะแต่พวกเรายังไปไม่ได้นะพี่ดา
เจอรอยเท้าที่ไหน
เขาบอกเขาเจอรอยเท้าข้างบน
อย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมันเวลามันเข้ามาน้องสาห้ามไม่เชิญมานะถ้ามันขอข้าวน้องสาไม่ให้ข้าวมันทำอะไรน้องสาไม่ได้แสดงว่าน้องสาให้เข้ามานั่งแน่ๆเลย ใช่ไหม
ใช่
ไม่
เชื่อเป็นใยในป่าปกติเลย
น้องสาตั้งกล้องไว้ตรงไหน
มาพี่ดา
โหดีอะดีแล้วดีแล้ว ดีนะพี่ให้น้องสาตั้งกล้องไว้นะ เพราะว่าพี่เห็นอยู่ว่ามันไม่ปลอดภัยพี่ก็เลยให้น้องสาตั้งกล้องไว้ก่อนก็ก่อนที่พี่ไปทำธุระนะ ดีดีดีที่ตั้งกล้องไว้นะ เราจะได้เห็นสิ่งลี้ลับแล้วก็พี่ๆ FC ได้เห็นด้วยนะ
เดี๋ยวเราเดินทางไปทางนู้นดีกว่าพี่จินดา
เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรพี่
ไหนกำไรเอง ที่แม่นางให้มาใช่ไหม
ใช่ น้อง
อ๋อดู
สาดึงขึ้นมาแล้วทีเนี้ยพอดึงเสื้อน้องสาใช่ไหม มันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปโดนกับเนื้อเขาเขาก็ตกใจแล้วเขาก็กรีดหนีไปเลยพี่จินดา
ไม่เป็นไรจริงใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่จินดา เขาบอกเขาจะกินเนื้อน้องสาน้องสาตกใจนะ
นี่แหละเข้าป่าเนี่ยต้องมีสติให้มากเวลาใครที่เป็นคนแปลกหน้าห้ามให้เข้าใกล้แล้วก็อย่าเชิญเขามา พี่บอกไงตรงเนี้ยมันไม่ปลอดภัยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์
ดีนะน้องสายังมีสตินะ
ยังมีสติใช่ไหม
น้องสานึกถึงกำไรแม่นางสีนวลน้องสาก็เลยดึงขึ้นมา
ไปเรารีบกลับออกจากจุดนี้
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่าพี่จินดาไปหาผักข้างหน้าฝั่งนู้นดีกว่านะ
ไปหาผักข้างในหน่อยมีผักเยอะนะ พี่อะกะว่าทำธุระเสร็จพี่ว่าจะมาหาน้องสาวก็จะชวนขึ้นไปข้างบนสักหน่อย
พี่จินดาเดี๋ยวน้องสาน่ะมีขึ้นมาข้างบนแล้วนะ น้องสาวว่าเดี๋ยวจะไปหาข้างล่างแล้วก็เราจะกลับบ้านกันเลยดีกว่านะ
พี่ว่าพี่จะพาน้องสาวขึ้นไปข้างบนนู่นดิ ไปปีนผาสักหน่อย
ไม่ไปแล้วนะพี่จินดา กลัวแล้วนะ
เป็นไง
เมื่อกี้นี้น้องสาตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยนะพี่จินดา
แล้ว อย่างว่าเข้าป่าต้องมีสติแล้วต้องมีของดีนะแล้วก็ต้องมีอะไรที่ป้องกันตัวไว้แต่ก็ยังดีที่น้องสามีสติแล้วก็ยังเรียกพี่นะ
เดี๋ยวเราไปหาผักแล้วก็เดินทางกลับบ้านดีกว่าพี่จินดา
ไป
ไป คนที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1
ไม่น้องสา
ก็เราเนี่ยจะปิดคลิปกันเลยนะคะคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อให้น้องสาได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะค่ะสวัสดีค่ะ